โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิป สอนซื้อ ID แท้ Minecraft ที่ถูกที่สุดใน 2010 2011 เลย 2021 ไว้ทุกคนก็คือเว็บ Minecheap นะทุกคนก็ลิงก์เว็บก็อยู่ใต้คลิปนะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่ามีตังค์น้อยหรือว่าแบบไม่ค่อยมีงบอะก็อยากเล่น Hypixel อยากเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็น ID แท้ก็สามารถกดลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลยนะบอกเลยว่าโคตรถูกอะเดี๋ยวผมจะสอนสมัครแล้วก็สอนเติมสอนเข้าสอนทุกอย่างนะทุกคนก็ในคลิปนี้ในคลิปเดียวทุกคนก็ เนี่ยมันจะจบในคลิปเดียวนะก็เข้าลิงก์ใต้คลิปมานะอย่างแรกก็คือกดสมัครสมาชิกเลยนะผมตรงนี้นะที่คนใช่ที่คนอะไรก็ อันนี้ก็เป็นชื่อผู้ใช้นะทุกคนก็พิมพ์อะไรไปก็ได้แบบสมมติผมจะตั้งชื่อว่าอะไรเดียว ฟิล์ม กิ๊ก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 อย่างนี้ก็ได้แล้วก็เป็นอีเมลนะครับผมเป็นอีเมลเรานะทุกคนก็ใส่อีเมลไปแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็รหัสไปอีกรอบนึงนะทุกคนก็แล้วกดสมัครสมาชิกมาเลยนะทุกคนใช่แล้วแต่ผมมีรหัสแล้วนะทุกคนผมก็จะเข้าของผมนะทุกคนนี่เข้าไปเลยนี่ครับเข้าสู่ระบบสำเร็จนี่ครับเข้ามาก็จะมีแบบว่า mcminesheep.me นะทุกคนก็ มันก็จะมีสุ่ม ID แท้1 บาทต่อครั้ง ID แท้เริ่มต้น1 บาทอ่ะคิดดูดิโอ้โหแล้วก็อะไรเนี่ยแบบ ID แท้เปลี่ยนได้หมดยกเว้นเมลนะทุกคนโดยแต่โดนแบน Hypixel นะทุกคนก็20 บาทนะครับ ต่อไปก็ ID แท้แบบว่าเปลี่ยนได้หมดยกเว้นเมลนะครับผมก็ ต่อไปก็ ID แท้เปลี่ยนได้หมดครับแต่ยกเว้นอีเมลนะผมก็ราคา50 บาทเองทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสอนแบบสอนเติมอันนี้เนี่ยทุกคนแบบเปลี่ยนได้หมดยกเว้นเมลนะทุกคนแต่ผมจะไม่ขอเปลี่ยนอะไรให้แล้วกันแบบว่าเป็นคลิปแบบสอนเข้าสอนเติมอะไรเงี้ยประมาณนั้นเนี่ยอาจจะพูดงงๆหน่อยครับก็ขออภัยนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายได้เป็นแบบว่า แบบสุ่มยศใน Hypixel นะทุกคนแบบว่า VIP ถึง MVP บวกนะทุกคนก็ราคา90 บาทแล้วแต่ตอนนี้แบบของหมดอยู่นะทุกคนก็สามารถติดตามรอกันได้นะครับผมบอกเลยเว็บเนี้ยโคตรคุ้ม ใช่ไหมครับน้องบอง ใช่แล้วครับพี่ฟิล์ม โอ้โหน้องบองการันตีขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว โอเคครับผมมาถึงขั้นตอนการเติมเงินนะคนก็กดไปตรงนี้นะทุกคนเติมเงินนี่เว้ยนี่ทุกคนแล้วก็เข้าแอป True Wallet ของทุกคนนะทุกคนแต่ผมแบบจะเข้าให้ดูในคอมแล้วกันก็ในโทรศัพท์ก็ทำเหมือนกันนะทุกคนก็เข้ามาเลยนี่ เชฟอย่า นี่ทุกคนเข้ามาเป็นหน้านี้ใช่ไหมทุกคนก็กดมาตรงดูทั้งหมดนะครับนี่ เพื่อจะแบบว่ากดสร้างซองของขวัญอะใช่แล้วก็มากดตรงนี้นะคนซองของขวัญแล้วก็ยอดเงินผมจะเติมอันนี้ใช่ไหมแบบมันราคา50 บาทเว้ยทุกคนเนี่ยอันนี้คือ50 บาทนะครับ แล้วก็เติมกดเติมเงินมาเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วเข้าไปใน wallet นะแล้วก็ พิมพ์ไป50 บาท แล้วก็ แบ่งให้เท่ากันนะทุกคนจะกดแบ่งให้เท่ากันอีกก็ได้นะครับผมแล้วก็จำนวนคนรับ1คนนะทุกคนใช่ครับผม แล้วก็กดสร้างมาเลยนะทุกคน แล้วก็กดสร้างมาเลยนะครับตรงนี้เลยนะชึบ แล้วก็กดยืนยันไว้ทุกคนแล้วก็เอาลิงก์อ่ะเนี่ยคัดลอกลิงก์มาเว้ยแล้วก็ไปแบบเนี่ยไปใส่ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็กดเติมเงินเลยนะ นี่เป็นไงทุกคนพอยเข้าแล้วเว้ยทุกคนดูดิ ไหนว่า นั่นแหละทุกคนแต่มันเข้าแล้วนะเมื่อกี้มันมีขึ้นอยู่เว้ยทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูแบบว่า เราจะลองซื้อ ID แท้กันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลอง เดี๋ยวเราจะลองซื้อกดซื้อ ID แท้กันนะครับผมนี่อันนี้เลยกดซื้อไปปุ๊บ กดซื้อ มีรับประกัน12 ชั่วโมงนะทุกคนชึบ แน่ใจเรียบร้อยครับซื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองเข้ากันเลยดีกว่า นี่ครับก็นี่เป็น ID ผมนะทุกคนเดี๋ยวผมแบบว่า ขอเข้าตัวเกมแบบว่าไปใส่ ID ก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองเข้ารหัสให้ดูก่อนแล้วกันนะทุกคนก็มันจะอยู่ในอันนี้นะทุกคนก็กดคำว่า view เข้าไปนะทุกคนแล้วก็มันจะมีแบบอีเมลกับรหัสให้นะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ารหัสแป๊บนึงนะทุกคน นี่นะครับผมก็ทำการเข้ามาที่เรียบร้อยแล้วทุกคนชื่ออะไรเนี่ย WinStack บ่อย6อะไรนะทุกคนก็สามารถเข้าเล่นได้ปกตินะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้แล้วกันทุกคนก็นี่เลยนี่เลยเลือกเป็น 1.8 Optifine โอเคทุกคนผมก็ทำการเข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเข้าเซิร์ฟ hypixel.net ให้ดูกันเลยนะครับผมเซิร์ฟเขาไม่ได้จ่ายนะแต่ร้านเขาจ่ายทุกคนก็อย่าลืมไปกดดูลิงก์ใต้คลิปด้วยนะผม อาจจะพูดแบบติดๆขัดๆนะทุกคนก็แบบว่ามันเป็นสไตล์ของ 1209 ที่พูดลนๆนะทุกคนก็นี่นะครับเซิร์ฟ Hypixel กดเข้าไปเลยใช่ครับผม เข้าได้แน่นอนนะครับผมน้องบอล เอาค้าง ก็นี่นะครับผมก็ได้ทำการเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็เป็น skin อเล็กนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะก็ถ้าเกิดหน้าจอมันกระตุกกระตุกแบบในคลิปก็ขออภัยนะครับผมตั้งค่าไม่เป็นวันทุกคนแบบว่าแต่ในเกมมันลื่นนะทุกคนก็เป็นชื่อนี้นะทุกคนก็แบบว่า WinStack บอยนะทุกคนก็มาเล่นได้จริงนะทุกคนผมลองกดเข้า Skywars ให้ดูแล้วกัน นี่ดูคนเป็นไงโอ้โหเข้าได้จริง Hypixel ของแท้ด้วยเป็นไงโอ้โห เดี๋ยวผมลองเล่น rank เลยแล้วกันทุกคนต้องเวล25ด้วยอันนี้ไม่มีเวลนี่ก่อนแล้วกัน ชึบ นี่ทุกคนผมเข้ามาแล้วว่ามีสายแล้วไม่มีสายเลยทุกคนแบบรหัสใหม่กิ๊กนะทุกคน เอามันเริ่มไงวะ เอาเซิร์ฟ นี่ทุกคนชึบชึบชึบโอ้โหผมก็ไม่ได้ PVP นานแล้วว่ะ
ปัง
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเป็นไงแตกคือพี่ฟิล์มค่อนข้างเดี๋ยวนะทุกคน ต้องทำการแบบว่าแบบต้องโชว์พลาวหน่อยไหมอ่ะ เดี๋ยวนะไม่ได้ลงตัวเกมช่วยเล่นอะไรมาเลยอ่ะไม่ใช่ตัวเกมช่วยเล่นดิแบบแบทไลออนไม่ได้เข้าแบบแบทไลออนมาเลยวะทุกคน แบบตัวเกมที่ผมใช้เล่นบ่อยๆอ่ะ ในนี้ไม่ถนัดเลยอะโอ้โห แต่ได้อยู่อะเป็นไงเป็นไงโอ้โหก็ประมาณนี้นะกันก็ใครที่สนใจเว็บนี้ก็สามารถกดลิงก์มาใต้คลิปเลยนะคนก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรต่อดีอะทุกคนก็สามารถกดมาได้นะครับผมก็แบบว่าพี่ฟิล์มรออยู่นะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้อาจจะมีไลฟ์สดเซิร์ฟนี้นะทุกคนก็ใครที่ซื้อแล้วก็สามารถมาแจมกับผมได้นะครับ แบบ เซิร์ฟนี้ ไม่ใช่ แบบว่า เว็บนี้ก็แบบขายถูกมากเลยนะทุกคนก็สามารถเอาตังค์มาซื้อได้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ เกินงบประมาณของทุกคนละแบบ1 บาทก็มีอ่ะ ชึบชึบ นั่นแหละเป็นคนประมาณนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดแบบว่าใต้คลิปนะนะคุณสำหรับคลิปก็ บ๊ายบาย